สวัสดีครับมาพบกันกับช่องหุ้นดีบอกต่อนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ นำเสนอนะครับไม่ได้มีการชักชวนหรือแนะนำให้เล่นหุ้นแต่อย่างใดนะครับ มาดูหุ้นที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ หุ้นตัวแรกก็คือ บี อาร์ ดับเบิลยู โอ เค หรือว่า Brook นั่นเองนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับ ปรึกษาเรื่องของ ในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะครับ มาดูนะครับ ทางด้านเทคนิคนะครับหรือว่าทางด้านเทคนิคนะครับมีแรงซื้อ ที่รุนแรงมากนะครับมีแรงซื้อที่รุนแรงนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บวกมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมา สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองเด้งนั่นเองนะครับก็ถือว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับดูว่าจะไปต่อหรือเปล่านะครับ กำไรนะครับในเบื้องต้นมาดูมาวิเคราะห์กำไรกันก่อนเอา ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็แล้วกันนะครับ สองพันสิบแปด มีกำไร อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแค่กำไรตรงนี้ก่อนแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับกำไรเพิ่มมาเป็น สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สองพันยี่สิบ ลดลงมาครับเนื่องจากมีภาวะโควิดนะครับเหลือ สามสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูรายไตรมาสกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คิว สาม นะครับ คิว สาม ก็มีผลกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คิว สี่ เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กำไรนะครับมากกว่า นะครับกำไรเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หกสิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ พอ คิว สอง ครับ คิว สอง ปรากฏว่ากำไรติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มาดู คิว สาม ครับ กระเตื้องขึ้นมานะครับอยู่ที่ บวกมาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สำหรับ คิว สี่ ในภาวะที่ วิกฤตน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับว่าผลประกอบการมันจะดีขึ้นนะครับ มาดูนะครับ การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะครับ หรือจะดูการเงินเพิ่มเติมดีอ่ะดูการเงินเพิ่มเติมก็ได้ครับ การเงินเพิ่มเติมนะครับ มีหุ้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาดูการเงินกันก่อนนะครับ เราจะดูแค่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับมูลค่าสุทธิของกิจการนะครับ ปีสองพันสิบแปดนะครับปีสองพันสิบแปด มูลค่าอยู่ที่ สองจุดสามเก้าแปด นะครับ ปีสองพันสิบเก้านะครับลดลงเหลือ หนึ่งจุดแปด ปีสองพันยี่สิบนะครับ เหลืออยู่ สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น billion นะครับตัว B น่าจะเป็นน่าจะเป็น billion นะครับ <coughs> แล้วก็ ปัจจุบันนะครับเพิ่มเป็น สิบจุดห้า นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ มาดูมูลค่าของมันก็น่าสนใจอยู่ทีเดียว นะครับ Margin นะครับมาดู Margin ก่อนเราจะเห็นว่า Margin นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ปีสองพันยี่สิบก็มีลดลงไปบ้างนะครับ แต่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นไงครับ จากสี่สิบเจ็ดของปีสองพันสิบเก้า เพิ่มมาหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ ก็น่าสนใจครับ มาดูหนี้สินกันก่อนนะครับหนี้สินของหุ้นตัวนี้นะครับลดลงครับ ลดลงณปัจจุบันนะครับยังไม่ได้สรุปมานะครับยังไม่มีหนี้สินที่ปรากฏนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับรายได้สุทธิปีที่แล้วติดลบอยู่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้บวกมา สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ ทางด้านกราฟเทคนิคกันก่อนนะครับ เอาฝั่งขวามือก่อนแล้วกันนะครับ กราฟแท่งยืนอยู่เหนือ ก้อนเมฆได้นะครับก็แสดงถึงสัญญาณว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับ เส้นนะครับ เส้นสีแดงนะครับ อยู่ใต้เส้นสีเขียวนะครับ เป็นอยู่เหนือเส้นอิชิโมกุนะครับ ก็อยู่ใต้เส้นอิชิโมกุนะครับ ก็ แสดงถึง แนวโน้มที่จะไปต่อนะครับ มาดูนะครับ <coughs> มาดูรายใหญ่ว่ามีมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง สำหรับตัวนี้นะครับ รายใหญ่มีอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในส่วนของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ Plus นะครับ ในส่วนของ อ่า Money Flow นะครับ Money Flow มีรายใหญ่เข้ามานะครับ ถึง ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าเทียบกันกับ การที่จะเริ่มต้นไปอีก step หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ อ่า ถ้าจะบอกว่า สัญญาณนะครับ มาดูสัญญาณตัวนี้นะครับ สัญญาณตัวนี้ เส้น ดี ไอ บวกนะครับ กำลังจะตัดขึ้นเหนือ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เส้น ดี ไอ ลบนะครับ อยู่ใต้นะครับ อยู่ใต้เส้น เส้นมาตรฐานคือ ยี่สิบห้า นะครับ ครับ ยังถือว่า เป็นทรงขาขึ้นที่แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนของ เจ้าที่กำลังจะทำต่อนะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณเจ้าที่กำลังจะทำต่อนะครับ เป็น สัญญาณของ เครื่องเครื่องมือชื่อว่าสต็อกนะครับ มาดูทางด้านเทคนิคด้านซ้ายมือบ้างครับ ตัวแรกที่เรามองเห็นนะครับ ก็คือ เส้นเรนโบว์นะครับเรนโบว์นะครับ หลังจากที่มีการย่อมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีการย่อมาแล้วนะครับ ก็ มีแรงซื้อที่แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แข็งแกร่งครับ นะครับ เส้น บี โอ ดี นะครับกำลัง rebound ขึ้นไปนะครับ มีแรงซื้อเข้ามานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องรอดูว่าวันจันทร์จะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ พอลุ้นนะครับ ลุ้นที่จะเข้าได้บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดู time frame เล็กอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของ นะครับ สัญญาณตรงนี้นะครับเป็นกราฟเป็น เรนโบว์สีน้ำเงินเข้ามาแล้วนะครับ แสดงถึงแรงซื้อที่แข็งแกร่งนะครับกำลังจะม้วนตัวขึ้นไปข้างบนนะครับ มาดู อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเอ็ด ครับ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ Fund Flow นะครับ Fund Flow ตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาแล้วครับณเมื่อวันศุกร์ก็ถือว่า แรงซื้อเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ดี อี นะครับ แรงขายหมดไปแล้ว แรงซื้อเข้ามานะครับ สามารถยืนอยู่เหนือ เส้น กราฟ เส้นมาตรฐาน ห้าสิบ ได้นะครับ สัญญาณต่อไปนะครับ มาดูนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเหนือ เส้น สัญญาณนะครับ เหนือเส้นศูนย์สุด เหนือเส้นศูนย์นะครับ มาดูสัญญาณของความแข็งแกร่งนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ time frame day นะครับ ต่อไปเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงครับ เป็นยังไงบ้าง time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ Brook มีความแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกันกับตรงนี้นะครับ เป้าต่อไปก็คงไม่ยากครับ นะครับ ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ ไม่ยากเลยครับ นะครับ หนึ่งจุดสองเก้า รับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ไม่มากไม่มายนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ สัญญาณภาพโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่ยังเป็นห่วงอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็มี มี ตัว บี โอ ดี นะครับ บี โอ ดี นะครับ แรงซื้อ นะครับ แรงซื้อก็ ถ้าดูจากตรงนี้แรงซื้อก็ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ พุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้นะครับ มีรายใหญ่นะครับ รายใหญ่ในส่วนของเอ่อ ฟันโฟนะครับ ฟันโฟมีรายใหญ่เข้ามาหนาแน่นนะครับ กำลังจะเข้า wave ที่สามนะครับ ขึ้น wave ที่สามนะครับ ในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมง มาดูมาดู time frame สิบห้านาทีครับ time frame สิบห้านาที rainbow ก็ สวยงามครับ run trend ไปเรื่อยๆได้นะครับ ตัวนี้ ดู time frame สิบห้านาทีนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ time frame ห้านาทีบ้างครับ time frame ห้านาทีเป็นยังไงนะครับ ก็ run ได้ต่อไปนะครับ time frame หนึ่งนาที จะเห็นถึงความเคลื่อนไหวต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่อยู่ภายในนะครับ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะ อะไรครับ น่าจะ เด้งขึ้นมาได้นะครับ น่าจะเด้งขึ้นมาได้นะครับ วันจันทร์นะครับ ขอเปิดสัก ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี่ก็น่าจะมีได้อยู่นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปครับ BWG Better World นะครับ Better World นะครับ อ่า เป็นบริการเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ Better World Green Public นะครับ เป็น เกี่ยวกับ กำจัด พวกของเสียแล้วก็ขยะนะครับ บริการด้านกำจัดขยะของเสียนะครับ มาดูสัญญาณทางเทคนิคนะครับ ตรงนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีแรงซื้อเข้ามาหลังจากที่ย่อลงมาแล้วนะครับ สัญญาณก็เริ่มอ่อนลงนิดหน่อยนะครับ ผลประกอบการนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ บวกมา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ บวกมานะครับ จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าดูจากรายเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ บวกมาถึง สี่สิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูผลประกอบการนะครับ ปี สองพันสิบหก อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองพันสิบเจ็ด ลดลงมาเหลือ สิบสอง สองพันสิบแปด เหลือ เก้า ครับ สองพันสิบเก้า ติดลบ หนึ่ง นะครับ สองพันยี่สิบ ติดลบ เก้า งบกำไรขาดทุนนี่ก็ติดลบลงมานะครับ อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของอะไรครับ ภาวะโควิดนะครับ น่าจะเป็นไปได้นะครับ มาดูรายไตรมาสนะครับ คิว สาม สองพันยี่สิบ ติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิว สี่ ลบ สิบ นะครับ ลบในลง คิว หนึ่ง ลบ สอง ครับ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คิว สอง สองพันยี่สิบเอ็ด ลบ สี่ ติดลบเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ คิว สาม ติดลบ สี่จุดสี่แปด นะครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเชิงทางด้านเทคนิคนะครับ นะครับ เส้นสีเขียวตัดขึ้นอยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ กราฟนะครับ กราฟอยู่เหนือก้อนเมฆนะครับ หรือว่าอิชิโมกุนะครับ มาดูสัญญาณรายใหญ่นะครับ รายใหญ่อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ นะครับ Day Trade นะครับ Day Trade อยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของคนติดดอยไม่มีนะครับ มาดูนะครับ มาดูในส่วนของ Fund Flow นะครับ Fund Flow สองวันที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ Fund Flow ลดลงนะครับ Fund Flow ลดลงนะครับ ความแข็งแรงในส่วนของ ทรงกราฟขาขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถถือต่อไปได้นะครับ มาดูฝั่งซ้ายมือครับ ดูจากกราฟนะครับ จาก เรนโบว์นะครับ ถ้าเราถือตามสัญญาณเรนโบว์เนี่ย เราจะเห็นว่า ตอนนี้มีสัญญาณให้ถือเงินสดแล้ว แต่นะครับ มีเขียวเบรกขึ้นมานะครับ มีเขียวเบรกเกิดขึ้นนะครับ มีเขียวเบรกเกิดขึ้น แล้วยังไงต่อเรามาดูนะครับสัญญาณ บี โอ ดี นะครับ ก็กำลังจะย่อลงมานะครับแต่ว่ายังไม่บ่งบอกนะครับว่า จะงัดขึ้นตอนไหนนะครับแต่ว่าแรงขายน้อยลงนั่นเองนะครับ มาดูนะครับตัว เอ่อ เอ็ม ซี ดี Plus นะครับ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ Plus ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เราจะมองเห็นถึง ความ ที่เขาจะมีแรงซื้อต่อไปหรือว่า จะจะ กราฟจะดิ่งลงหรือว่าจะไปต่อนะครับตรงนี้ก็มีสีเขียวเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สีเขียวปนน้ำเงินเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของนะครับ สัญญาณตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่านะครับ เป็นลักษณะของการย่อลงมานะครับ มาดูนะครับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะย่อลงมาเล็กน้อยนะครับแต่เราต้องมาดูนะครับฟันโฟก็ยังมีการมีเงินออกอย่างต่อเนื่องนะครับมีเงินออกอยู่นะครับ แต่นะครับ ดี อี ปรากฏว่ามีเงินเข้าเอ๊ะทำไมมันสวนกระแสกันนะครับ ถ้าเราเราถือตาม ดี อี นะครับถือตาม ดี เอ ดี อี เนี่ย เราจะเห็นว่า ถ้า ดี อี นะครับ ดิ่งลงเมื่อไหร่จริงๆ ก็ แสดงว่ารายใหญ่นะครับก็อาจจะ น้อยลงไปแล้วนะครับเงินอาจจะไม่ค่อยเข้าแล้ว แต่ในส่วนของ Fund Flow นะครับ Fund Flow ก็ คิดว่า พรุ่งนี้อาจจะมี
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า
ดี อีเข้าได้ได้นะครับ
ฝากจำ
อืม อย่างนี้เออไปบีบ เออ นะ บีบแล้วก่อนแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อฮั่น
เข้าไลฟ์วะคะ
กินแล้ว ยำไก่ต้มยำไก่
อ่าใครจะมาทำงานวันนี้มาดูบอลให้
ไม่ใช่มาเจ้าลูกเกินชั่วโมง
ทุ่ม
เกินชั่วโมงอยู่ ให้ก่อนให้อ่านวิดีโออยู่ให้ฝึกอยู่
อืม
โอเคครับ เราไปต่อมาดูสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ โน้มลงมาถึงเส้นสัญญาณนะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุนะครับ ดูดีๆนะครับ ไม่ทะลุนะครับ แค่โน้มลงนะครับ โน้มลงเฉยๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ในส่วนของเส้นอิชิมุกุสัญญาณนะครับ ยังมีความแข็งแกร่งนะครับ ที่จะบอกว่ายังไปได้อยู่นะนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสัญญาณ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เป็นลักษณะของการย่อมาแล้วนะครับ ย่อมาแล้วนะครับ ก็มีการเขียวเบรกแล้วก็เด้งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูสัญญาณ บี โอ ดี นะครับ บี โอ ดี ก็ rebound ขึ้นมานะครับ สัญญาณเส้นตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้นะครับ ก็มีน่าจะสิ้นสุดแรงขายแล้วนะครับ ก็เด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ผ่านจุดซื้อมาแล้วนะครับ เมื่อสองชั่วโมงของก่อนปิดตลาดในวันศุกร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าซื้อในจุดนี้ได้นะครับ แต่ว่าเด้งขึ้นมานิดหน่อยก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาดูนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ อ๋ออันนี้ก็โอเคนะครับ เป็นสัญญาณว่าต่อไปจะน่าจะขึ้นแล้วนะครับ น่าจะปรับปรับทรงตัวขึ้นนะครับ Fund Flow นะครับ Fund Flow มีรายใหญ่อ่า Fund Flow นะครับ มีมีเงินเข้ามานะครับ ดี อี นะครับ เป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ ของชั่วโมงนี้นะครับ จะบอกว่านะครับ แรงขายน้อยลงแล้วนะครับ มาดูเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกำลังจะตัดขึ้นเหนือเส้นสัญญาณนะครับกำลังจะตัดขึ้นผิวน้ำนะครับ ต้องรออีกหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ มาดูนะครับ เส้นอิชิโมกุนะครับ ตัดขึ้นชัดเจนนะครับ ความแรงซื้อที่แข็งแกร่งนะครับนะครับมาดูนะครับสัญญาณสัญญาณกราฟนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ต่ำกว่าก้อนเมฆนะครับ ก็ยังอยู่ในก้อนเมฆอยู่ ซึ่งน่าจะกำลังจะโผล่ขึ้นนะครับนะครับ ประกอบกับเส้นสีเขียวนะครับ เส้นอิชิโมกุนะครับกำลังจะตัดขึ้นไปอยู่เส้นสีแดงนะครับ มาดูนะครับสัญญาณนะครับ รายใหญ่มีรายใหญ่ กลับเข้ามาซื้อนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ Fund Flow นะครับ ยังไม่มีรายใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องดูแล้วครับว่า ว่า จะ สามารถที่จะ เด้งขึ้นมาหรือว่า rebound ขึ้นมาแรงๆได้หรือเปล่านะครับ นะครับ เส้น ตอนนี้คือ ดี ไอ ลบนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยกำลังจะทิ่มหัวลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า กำลังจะไปต่อได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของเจ้านะครับ เจ้าตัวนี้คืออมีรายใหญ่กลับเข้ามาซื้อแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำราคาเด้งขึ้นไป นะครับ สูงสุดถึงข้างบนตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ มาดูต่อไป time frame สิบห้า นาทีนะครับ time frame สิบห้า นาทีนะครับ เออปรับตัวนี้ก่อน นะครับ time frame สิบห้า นาทีนะครับ มีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ มีการ rebound ขึ้นมา จากสัญญาณ ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเริ่มมีสีเขียวใช่ไหมครับ แต่ time frame สิบห้า นาทีเนี่ยมาก่อนแล้วครับ มาก่อนแล้ว นะครับ เส้น ดี โอ ดี นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ อยู่เหนือเส้นสี แดงเลือดหมูนะครับ ก็ เป็นสัญญาณว่า มีการซื้อมีแรงซื้อที่แข็งแรงนะครับ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ ขึ้นปรับขึ้นมาอยู่เหนือเส้นมาตรฐานนะครับ Fund Flow นะครับ สิบห้า นาทีก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ ดี อี ก็มีแรงแรงซื้อเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับกำลังจะตัดขึ้นเหนือผิวน้ำนะครับ แต่นะครับเส้นอิชิโมกุก็มีการ ย่อลงเล็กน้อย ถือว่าเป็น Divergence ได้ แต่ เกิดอะไรขึ้นครับ ต้องมาลุ้นดูกันนะครับว่า ณการเปิดตลาดนะครับ ก็อาจจะย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสองสอง ก็เป็นไปได้นะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ มาดูว่า ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ย มีรายใหญ่นะครับ เข้ามาซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ฟันโฟนะครับ มีรายใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ แรงขายนะครับน้อยลงนะครับ จนแทบจะไม่มีแล้วนะครับ มีรายใหญ่เข้ามาซื้อนะครับ แล้วก็ เส้น ดี ไอ นะครับ อยู่เหนือเส้น ดี ไอ ลบนะครับ เส้นเขียวอยู่เหนือเส้นแดงนะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อยู่เหนือเส้น ดี ไอ บวกนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูนะครับ Time Frame หนึ่งนาทีนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มีแรงซื้อที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ โอเค ลุ้นไปต่อได้ครับ โอเคครับ วันนี้ผมมา แนะนำ นะครับ มาวิเคราะห์แค่ สองตัวก่อนนะครับ พอดี อยากจะให้พวกเรานะครับ เอาไปวิเคราะห์แล้วก็ พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า หุ้นเหล่านี้ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการลงทุนนะครับ โชคดีมีกำไรทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ